สวัสดีค่ะ ดิฉันดร.ชนิชา ล้อสีทองค่ะ วันนี้วันที่ 25 เมษายน 2021 นะคะ ก็เป็นการเจอในอีก episode หนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของโควิด ซึ่งดิฉันก็มีข่าวดีที่จะมานำเสนอค่ะ คือในวันที่ 15 มีนา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ออกมาเปิดเผยว่าโควิดเนี่ยสามารถดูแลและป้องกันและรักษาได้จากการใช้ยาฟ้าทลายโจร และในวันที่ 22 เมษาก็ทางกระทรวงสาธารณสุขก็ออกมาชี้แจงอีกว่าได้มีการพิสูจน์เรียบร้อยแล้วจากคน 300 กว่าคนมี 1% ที่ จะเป็นในลักษณะของโรคน้ำท่วมปอด และถ้ายังใช้ยาฝรั่งอยู่ นั่นหมายถึงยาที่เป็นยาแพทย์แผนปัจจุบัน ก็ จะมีถึง 14% ที่ จะยังมีอาการของปอด น้ำท่วมปอดอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยยาฟ้าทลายโจรสามารถที่จะดูแลและ ระงับ และรักษาเกี่ยวกับเรื่องของโควิดได้นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วย แต่ถึงกระนั้นก็ตามเราก็อย่ากาดตก และยังต้องสวมหน้ากากอนามัยอยู่ และก็ยังต้องมีการล้างมืออย่างสม่ำเสมอ รวมถึงจะต้องมีในเรื่องของการฉีดฆ่าเชื้อ แล้วก็เช็ดถูบริเวณที่มีการใช้ร่วมกันบ่อยๆนะคะ การ์ดอย่าตก เราก็ยังต้องดูแลตัวเองต่อไป และในส่วนของเรื่องของวัคซีน ดิฉันได้เจอเทปเทปหนึ่งของรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงจิรพร เหล่าธรรมทัศน์ได้กล่าวไว้ว่าสำหรับคนที่ฉีดวัคซีนแล้ว ถามว่าจะมีการโอกาสที่จะติดโควิดอีกไหม ยังมีนะคะ แต่จะไม่ถึงขั้นกับเสียชีวิต นั่นคือท่านพูดไว้แบบนั้น ไม่ได้เป็นการป้องกันแบบ 100% ขณะที่จะไม่ติดอีกเลย ไม่ใช่นะคะ แต่ก็ยังมีโอกาสติดอยู่ ทีนี้เรามาพูดถึงในลักษณะของว่า ในส่วนของพี่น้องประชาชนที่ จะรับประทาน ยา ฟ้าทลายโจรเนี่ย จะรับประทานในเวลาที่เรามีความรู้สึกว่าเราเจ็บคอ มีไข้ หรือว่ามีการจาม รู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัว มีน้ำมูก นะคะ ในลักษณะนี้ก็รับประทานยาฟ้าทลายโจร 5 วันติดกัน ก็จะเป็นประโยชน์ดีว่าก็สามารถรักษาหายได้นะคะ ไม่ต้องไปในการไปตรวจวัด ว่า เราติดโควิดหรือไม่ เพราะว่าการไปตรวจวัดตรวจมาแล้วถ้าเราก็ไปอยู่ในกลุ่มเสี่ยงอีกมันก็ต้องตรวจอีก แล้วตรวจเมื่อไหร่ถึงจะหยุดตรวจได้ใช่ไหมคะ ก็ฟ้าทลายโจรเลยค่ะ ฟ้าทลายโจร แต่ว่าถ้าเราคิดว่าเราไม่ได้เป็น เพราะมันไม่ได้เจ็บคอเพียงแต่เรากลัวหรือกังวลเฉยๆเนี่ย เราก็ยังมีในเรื่องของกระชายขาว มีเรื่องของขมิ้นชัน มะนาว น้ำอุ่น ออกไปทางในทางร้อน หรือการที่จะเอาน้ำร้อนมาดม ดมโดยใช้ ไอน้ำร้อนๆเนี่ยก็สามารถช่วยได้อีก พยายามเลี่ยงที่จะกินน้ำแข็ง อย่ากินน้ำแข็งในเวลาเช่นนี้นะคะ เพราะว่าโควิดเองเติบโต ในอุณหภูมิที่ต่ำ เพราะฉะนั้นในอุณหภูมิที่สูงเรามีโอกาสติดได้น้อยอยู่แล้ว ก็ดิฉันก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านที่จะออกมาทำกิจกรรม ที่เป็นกิจกรรมหลักๆในการดำรงชีวิตของพวกเราอะค่ะ ก็นะคะในนามของสมาพันธ์สตรีทำความดีแห่งประเทศไทย วันนี้ดิฉันก็คิดว่าการที่เราจะมีความสุขในแต่ละวันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลย ชีวิตคนเราไม่ได้ยืนยาวขนาดที่เราคิดว่าเมื่อไหร่ก็ได้ที่จะมีความสุข ต้องวันนี้และเดี๋ยวนี้ค่ะ และอยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุด ค่ะ ในนามของประธานสมาพันธ์ก็ขอฝากสิ่งเหล่านี้ไว้ และในคราวหน้าเราจะมาเจอกันเกี่ยวกับเรื่องของการมีส่วนร่วม ซึ่งการมีส่วนร่วมเนี่ยดิฉันตอนที่จบ ปริญญาเอกเนี่ยดิฉันทำเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของแนวทางการจัดสวัสดิการโดยผ่านประชาสังคม ซึ่งตอนนี้ดิฉันก็มาทำประชาสังคม ในชื่อของสมาพันธ์สตรีทำความดีแห่งประเทศไทย 76 จังหวัดและ 50 เขตกรุงเทพมหานคร มีสมาชิก ก็ไม่ต่ำกว่าแสนคน ก็เราก็ยินดีมากเลยกับสิ่งที่เราได้